ดังนั้นนะครับ ราคายกขึ้นไปกดเคลียร์ดึงกลับขึ้นมาอย่างเงี้ย มีนัยยะเสมอ มันก็คือขา N ดีๆนี่เองเข้าใจยัง เห็นไหมครับดูในรูป มันก็คือขา N ดังนั้นสิ่งที่โชคลักษณะนะครับ ที่โชคสอนทั้งหมดนะครับ มันก็คือรูปแบบอย่างนี้ ก่อนที่ไปดูตัวอย่างนะครับที่4อันเนี้ยไม่ใช่โพยอันนี้ยังไม่ให้ดูอ่ะให้ดูก่อนก็ได้ แต่โชคอยากให้เห็นภาพตัวอย่างจริงก่อนของจุดที่4จุดที่4นะครับ ลองดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ไม่อะไรมาก พี่ครับ จังหวะอย่างเงี้ย กำลังจะเกิดจุดที่4ไหม แนวรับในใจเจ้าชัด กรอบชัดนะ หุ้นตัวนี้กำลังจะเกิดจุดที่4ได้ไหม มีโอกาสที่จะเกิดจุดที่4ได้หรือไม่ จุดที่4คืออะไร นี่ไง นะครับ ยกราคาขึ้นไปกดเคลียร์กำลังจะดึงกลับนะครับ แนวต้านเก่าจะเป็นแนวรับใหม่ ทรงกราฟหุ้นตัวนี้นะครับ ยกขึ้นไปกดเคลียร์ มีโอกาสที่จะยกราคาขึ้นไปไหม จุดที่4กำลังรอเข้าการเด้งแนวรับใหม่ มีโอกาสเกิดจุดที่4ไหม มีโอกาสเกิดจุดที่4ไหม ลองค่อยๆคิด มีโอกาส พี่ครับตามโชคก่อน อันนี้ จุดวัดใจจุดที่1ใช่หรือไม่ ในวงกลมตรงนี้นะครับ ในวงกลมตรงนี้คือจุดวัดใจจุดที่1ใช่หรือไม่ ที่ต้องกล้าเสี่ยงใช่ไหม ลองค่อยๆลำดับความคิดพี่ครับ นี่คือภาพประกอบ จุดวัดใจ วัดใจ เอะใจ เริ่มมั่นใจ แล้วก็มั่นใจ มันเป็นระดับของความชัวร์ของการเล่นเลยนะ ดังนั้นลองดูนะครับ ในวงกลมสีชมพูตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดที่1 จุดวัดใจใช่ไหม เห็นภาพไหม เห็นภาพไหม พี่เห็นภาพตรงกับที่สอนไหม พี่เห็นภาพไหมครับ มันตรงกับที่สอนไหม เห็นไหมตรงไหม ตรงนี้ นะครับ แม้แต่ในกรอบตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดที่2ได้ไหม ตรงนี้นะครับ ในวงสีเหลือง ก็เป็นยกราคาขึ้นมาจ่อต้านหรือพักตัวจ่อต้านได้ไหม เห็นไหมครับจุดที่2จุดเอะใจที่ต้องเฝ้าเพราะมันยกราคาขึ้นมาจ่อต้านหรือยกราคาขึ้นมาพักตัวจ่อต้านหรือไม่ก็ย่ำแนวต้านอยู่เห็นไหมครับแสดงว่าในวงสีเหลืองตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดที่2จุดจ่อต้านได้ไหมจ่อต้านย่ำต้านได้หรือไม่ ได้ไหมเอ่ย วงกลมสีเหลืองเป็นจุดที่2ได้ไหมพี่ครับจุดที่2คือจุดนี้นะจุดเอะใจยกราคาขึ้นมาจ่อต้านว่า ย่ำต้านอาจจะนะครับยกจ่อแท่งเดียวหรือพักตัวหลายๆแท่งก็ได้มันอาจจะพักตัวใต้แนวต้านทับแนวต้านหรือเหนือแนวต้านหน่อยๆก็ได้นะครับถือเป็นเงื่อนไขจุดที่2แล้ว แท่งเขียวแท่งนี้ ถือว่าเป็นจุดที่3ได้ไหม แท่งเขียวแท่งนี้นะครับแท่งเขียวแท่งนี้ โชควงเป็นสีวงใส่วงสีเขียวให้ นะครับในวงสีเขียวตรงนี้นะครับแท่งเขียวแท่งนี้เขียวใหญ่แท่งแรกเห็นไหมครับยิงทะลุแนวต้านขึ้นมานะครับด้วยแรงซื้อที่เป็นกรอบสะสมโซนล่างพี่คิดว่าแท่งเขียวแท่งนี้ เป็นแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนในจุดที่3ได้ไหมจุดที่เริ่มมั่นใจแล้วว่าหุ้นที่น่าจะเล่นเพราะ volume เข้าจริงๆหุ้นตัวนี้นะครับกรอบชัดเทรนชัดแล้วมี volume เข้าแล้วนะ ได้ไหม ไหนไหนลองค่อยๆคิดพี่ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าจุด1จุด2จุด3เนี่ยมันตรงกับที่สอนไหม จุด1จุด2จุด3มันตรงกับที่เราสอนกันอยู่ไหม แล้วคราวนี้ พี่ครับจุดที่4จุดที่4พี่ดูกดเคลียร์ลงมานะครับเบรกแนวรับ แนวรับตรงนี้ก็คือมาจากแนวต้านเก่าจะเป็นแนวรับใหม่ รอยิงแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่งที่เด้งแนวรับขึ้นไปหุ้นตัวนี้ก็เริ่มเข้าไหมลงมานะครับเบรกแนวรับแนวต้านเก่าจะเป็นแนวรับใหม่เห็นไหมครับ มีโอกาสที่จะยิงแท่งเขียวเป็นจุดที่4ไหม มีโอกาสที่จะยิงแท่งเขียวเป็นจุดที่4หรือไม่ เห็นไหม จุดที่1นะครับจุดวัดใจ ดึงกลับราคาแนวรับในใจเห็นไหมชัดเจนจุดที่2ยกราคาพักตัวจ่อต้านจุดที่3ยิงแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนจุดที่4กดเคลียร์ลงมานะครับเบรกที่แนวรับใหม่แนวต้านเก่าจะเป็นแนวรับใหม่พร้อมที่จะมีโอกาสยิงแท่งเขียวนะครับแท่งเขียวเป็นจุดที่4ดังนั้นหุ้นตัวนี้ ถ้าโชคเอาหุ้นตัวนี้มาให้พี่เฝ้าพี่รู้อย่างว่าหุ้นตัวนี้เฝ้ารอเล่นด้วยเงื่อนไขอะไร หุ้นตัวนี้รอเล่นด้วยเงื่อนไขที่4ดังนั้นพี่เข้าใจยังว่าทำไมโชคทำไฟภาพขอโทษทำไมโชคคัดหุ้นมาให้พี่เห็นยัง WICE เลข 4 รู้ยังว่ามันคืออะไร WICE รู้ยังว่าเลข 4 มันคืออะไร โอกาสกำลังจะยิงอะไร กำลังจะยิงนะครับ เงื่อนไขจุดที่ 4 เห็นไหมกำลังจะรอยิงเงื่อนไขจุดที่ 4 พี่ครับ พี่เห็นภาพชัดไหม พี่ครับ พี่ครับ พี่ดูหุ้นก่อน พี่ดูภาพนี้ก่อน พี่เห็นแล้วใช่ไหม จุดที่ 1 วัดใจเอะใจแล้วก็เริ่มมั่นใจ จุดที่ 4 ก็มั่นใจเห็นไหมครับ ก็คือวัดใจต้องกล้าเสี่ยงเอะใจต้องเฝ้า เพราะรอยิงแท่งเขียวใหญ่นะครับ แท่งเขียวใหญ่ แท่งเขียวเปลี่ยนเทรนนะครับ เราต้องเข้าแล้วกดเคลียร์ ถ้าดึงกลับคราวนี้มั่นใจแน่ว่ามึงเล่น เห็นไหม พี่ครับ แล้วลองดูหน้างานจริง มันเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราสอนกันเป๊ะๆไหม พี่ครับ แล้วในหน้างานจริงมันเป็นเงื่อนไขที่เราสอนกันเป๊ะๆตามนี้ไหม พี่ครับ ชัดเจนไหม พี่รู้ไหมสิ่งที่เราสอนกันชัดเจนอย่างเงี้ย โชคไม่รู้นะครับว่าท่านอาจารย์ท่านอื่นๆ โค้ชอื่นๆนะครับ เขาสอนกันยังไง แต่โชคสอนจากหน้างานนะครับ โชคพยายามคิดทุกอย่างให้พี่เข้าใจง่าย เมื่อกี้เห็นแวบๆอีกตัวหนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่ 4 ลองดู UBIS ลองดูนิดหนึ่งว่าตัวนี้เข้าไหม พี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ากำลังเข้าเงื่อนไขที่ 4 อยู่ไหม พี่ครับ ตัวนี้อย่าปล่อยทิ้งนะ เพราะอะไรรู้ไหม พี่เห็นวอลลุ่มที่เข้าตรงนี้ไหม วอลลุ่มเข้าก้อนเนี้ย แต่เวลาลงมาตรงเนี้ย วอลลุ่มแห้ง พี่ครับ มันเป็นวอลลุ่มแห้งผิดปกติไหม พี่ครับ พี่ครับ ตอบคำถามโชคหน่อย ตอนยกขึ้นไปตรงเนี้ย มีคนติดดอย ทำไมถ้าเม่าติดดอย ทำไมราคาลงมาตรงเนี้ยถึงไม่ขาย พี่เริ่มเอะใจไหม พี่เห็นความแปลกมันไหม ตอนไล่ยกขึ้นไปถ้าเม่าติดดอยในก้อนนี้ทั้งหมดนะ ราคาล่วงมาอย่างเงี้ย ทำไมเม่าไม่ขาย หรือมีคนรวบ แล้ววอลลุ่มแห้งขนาดนี้นะครับ แห้งผิดปกติ แห้งแบบนี้พี่ว่าผิดปกติไหมครับ พี่ต้องตอบโชคก่อน พี่อย่าลืมนะ ปีที่แล้วขาดทุนนะครับลบ73ล้านปีนี้ Q1 กำไร22ล้านนะ เห็นไหมกรอบชัดเทนชัดแนวรับในใจชัดแนวต้านก็ชัด เบรกแนวรับเบรกแนวต้านใหม่แนวต้านเก่าเห็นไหมครับก็ชัดด้วย แล้วยกขึ้นไปถ้าเมาพี่ลองคิดดูถ้าเมาอยู่ตรงเนี้ย ลงมาอย่างเงี้ยเมาต้องเทขายไหม ถ้าเมาติดดอยอยู่ก้อนนี้นะครับราคาลงมาอย่างนี้ขนาดแท่งแดงแท่งเนี้ยพี่ครับ แดงตอกมาแท่งเนี้ยยังไม่มีวอลลุ่มออกเลยแสดงว่าทั้งก้อนเนี้ย พอจะเดาได้ไหมว่ามันน่าจะมีการเล่นแร่แปรธาตุอะไรบางอย่างกันอยู่ เห็นไหมครับเนี่ยขนาดแดงตอกลงมานะพี่ครับมันฟุกไหมพี่ครับพี่ครับตอบโชคก่อนแนวต้านใหม่จะเป็นแนวรับเอ้ยขอโทษแนวต้านเก่าจะเป็นแนวรับใหม่พี่ครับไอ้แดงแท่งนี้มึงเจตนาตอกมาเป๊ะกับแนวต้านเก่าเลยเหรอ พี่ครับพี่ดูนี้ก่อน พี่ครับไอ้แท่งแดงแท่งนี้กดลงมาราคาปิดนะครับที่2.20 บาทแนวต้านเก่านะครับมันก็2.20 บาทเห็นไหมพี่ลองดูแท่งนี้นะครับแนวต้านก็2.20 บาทราคาโค้ดเห็นไหม กับแดงแท่งนี้ราคาปิดนะครับราคาโค้ดก็2.20 บาทไอ้แดงแท่งนี้มันเจตนาหรือมันฟุกพี่ที่ลงมาปิดที่2.20 บาทตอบโชคก่อน แล้วทำไมถ้ามันเจตนาหรือไม่เจตนาไม่รู้แต่สำคัญอ่ะแท่งแดงร่วงขนาดนี้แล้ว volume บนนี้ทั้งหมดทำไม volume ไม่ออก ผิดปกติไหม เนี่ยครับถ้า volume ค้างอยู่ก้อนนี้ทั้งหมดนะครับทำไมตอนตอกแท่งแดงมาตรงนี้แล้ว volume ไม่ออก มันผิดปกติอีกไหม ไหนลองค่อยๆคิด เอาไหม พี่ครับ หุ้นตัวนี้ แรงขายหมดแล้วหรือยัง พี่ครับ หุ้นตัวเนี้ย กดเคลียร์ลงมาตอกแดงและเขย่าโรยลงมาอย่างเงี้ย แรงขายหมดแล้วหรือยัง ไหนตอบโชคก่อน พี่ครับ พี่เกรียงไกรพี่เกรียงไกรนะครับตอกลงมาชัดๆไม่พอยังมี big lot เข้าอีกด้วยนะ ยังมี big lot เข้าอีกด้วยนะครับในแท่งแดง เข้ามากกว่าซื้อขายในตลาดอีกนะ พี่จำได้ไหม ยกราคาขึ้นไปนะครับถ้ากดเคลียร์ volume แห้ง ถือว่าเข้าเงื่อนไขที่เฝ้าไหมรอมันเล่น นะครับยกราคาขึ้นไปกดเคลียร์ volume แห้งมันก็จะเป็นเงื่อนไขประมาณนี้เห็นไหมครับกดเคลียร์ volume แห้งนะครับหรือพักตัว volume แห้ง ดังนั้นหุ้นที่พักตัว volume แห้งหรือกดเคลียร์ volume แห้งอย่างเงี้ย พี่คิดว่ามันมีโอกาสยิงแท่งเขียวไหม พี่คิดว่ามีโอกาสยิงแท่งเขียวไหมมันเคลียร์ volume แห้งหมดแล้วนะ พี่คิดว่ายังไงบ้าง มีโอกาสยิงแท่งเขียวอ่ะ ลองมา ผ่านๆตัวอื่นดูบ่า พี่ครับพี่ครับ แท่งนี้ ทั้งก้อนแท่งเนี้ยแท่งเขียวแท่งเนี้ยเป็นแท่งเขียวนะครับในจุดที่2ได้ไหม เขียวแท่งนี้นะครับเป็นแท่งเขียวยกราคาขึ้นมาจ่อต้านได้ไหม หรือตรงนี้ เป็นจุดพักตัวออกข้างได้ไหม พี่ครับเขียวแท่งเนี้ย หรือพักตัวตรงเนี้ย เป็นเงื่อนไขที่2ได้ไหม จุดเอะใจต้องเฝ้า พี่ครับพี่ลองดูก่อนจุดเอะใจต้องเฝ้านะครับก็คือยกราคาขึ้นมาจ่อต้านกับพักตัวออกข้างถามว่าตรงนี้ยกราคาขึ้นมาจ่อต้านกับพักตัวออกข้างตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่2ได้ไหม ได้ เห็นไหมครับเป็นจุดที่2เห็นไหมครับวอลลุ่มแห้งปุ๊บเปิดโดดเลยเข้าใจไหมแต่แท่งเขียวแท่งนี้เป็นแท่งเขียวเปลี่ยนเทรน แท่งเขียวแท่งนี้ถือว่าเป็นจุดที่3ได้ไหม พี่ครับเห็นไหมเอ่ยแท่งเขียวแท่งนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่3ได้ไหม เนี่ยครับเขียวแท่งนี้เป็นจุดที่3ได้ไหมครับผม